เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับหนึ่งในสตาร์ดังที่สำคัญที่สุดสำหรับแดนหน้าของทีมเรา ซึ่งจะเป็นใครไปไม่ได้เลย นอกจากทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์สตาร์ทีมชาติอียิปต์ เมื่ออนาคตของเขากลับมาเป็นประเด็นร้อนฉ่าขึ้นมาอีกครั้ง หลังจากชู้ตัวเหลือสัญญากับทีมของเราอีกแค่เพียงปีเดียวเท่านั้น ซึ่งผูกมัดเขาในถิ่นแอนฟิลด์ไปจนกระทั่งช่วงซัมเมอร์ของปี 2025นอกจากนี้การเจรจาสัญญาฉบับใหม่ของเขาจนถึงปัจจุบันก็ยังไม่ได้มีความคืบหน้าใดๆออกมา นั่นจึงทำให้เกิดกระแสข่าวลือเกี่ยวกับอนาคตของเขาตามมาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ท่ามกลางความสนใจจากบรรดาสโมสรในประเทศซาอุดิอาระเบียที่อยากจะได้ลายเซ็นของเขาไปครอบครอง และพร้อมที่จะรื้อฟื้นข้อเสนอในการขอซื้อตัวเขาขึ้นมาอีกครั้ง หลังเคยประสบความล้มเหลวมาแล้วเมื่อปีก่อน แม้กระนั้นทางไมเคิล เอ็ดเวิร์ด CEO ด้านฟุตบอลของเราก็แสดงความเขี้ยวลากดินออกมาให้เห็นด้วยการยืนกรานเลยว่าหากต้องการได้ตัวของซาลาห์ก็ต้องยื่นข้อเสนอเข้ามาในระดับเดิมอย่างน้อยที่สุดเท่ากับตัวเลข 150 ล้านปอนด์เหมือนที่เขาพยายามจะซื้อตัวเขาเมื่อปีก่อน นั่นก็เป็นเงื่อนไขที่ต้องรวมกับเงื่อนไขโบนัสเพิ่มเติมต่างๆแล้วเล่นเอาทีมจากตะวันออกกลางมีสะอึกไปเหมือนกัน ทั้งนี้พวกเขาหวังจะฉกฉวยประโยชน์จากสถานการณ์เรื่องสัญญาของซาลาห์เพื่อที่จะกดค่าตัวของเขาลงมา แต่เมื่อเจอความแข็งกร้าวจากผู้บริหารชุดใหม่ของลิเวอร์พูลเช่นนี้ก็ทำเอาพวกเขาไปไม่เป็น ล่าสุดท่ามกลางกระแสข่าวที่กำลังโหมกระหน่ำออกมาเช่นนั้น ตัวของซาลาห์เองก็มีความเคลื่อนไหวในสื่อสังคมออนไลน์ส่วนตัวของเขา หลังจากเจ้าตัวได้โพสต์ภาพลุคใหม่ของตัวเองลงในอินสตาแกรม นั่นทำให้เราได้เห็นถึงทรงผมใหม่ล่าสุดของเขาที่ได้โกนหัวทิ้งไปทั้งหมด ไม่เหลือคราบของซาลาห์ที่มีผมฟูอย่างที่เราเคยคุ้นเคยกันอีกต่อไป ทั้งนี้มันก็มีแฟนบอลที่เข้าไปแซวเขาออกมาเป็นสองแนวเลยว่ามันเป็นการตัดผมตามเฮดโค้ชคนใหม่ของเราอย่างทางอาร์เนอร์สล็อตหรือไม่อย่างไร หรืออีกส่วนหนึ่งที่บอกว่ามันสะท้อนให้เห็นถึงการที่เขาต้องการความเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าเป็นต้น เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ยังคงอยู่กับเรื่องราวเกี่ยวกับอนาคตของนักเตะภายในทีมของเราอีกเช่นเดียวกันแต่เป็นในรายของทางโจโกเมสดาวเตะสารพัดประโยชน์กันบ้าง เมื่อเขาเป็นคนหนึ่งที่ได้รับความไว้วางใจจากทางเยอร์เกนคล็อปป์นายใหญ่เฮฟวี่เมทัลของเรามากที่สุดเลยก็ว่าได้จนกระทั่งถึงขั้นที่เขาถูกใช้งานเพื่อแก้ไขสถานการณ์ในเรื่องของอาการบาดเจ็บและการขาดผู้เล่นในตำแหน่งต่างๆนั่นทำให้โกเมสต้องวนเวียนไปลงเล่นไม่ว่าจะเป็นในตำแหน่งแบ็คขวาแบ็คซ้ายและรวมถึงปะกหลังตัวกลาง ทั้งนี้เมื่อถึงเวลาที่คล็อปอำลาจากตำแหน่งไปหลายคนก็เป็นกังวลใจกันว่าแล้วมันจะส่งผลกระทบต่ออนาคตของตัวโกเมสเองด้วยหรือไม่อย่างไรกัน แต่ล่าสุดเจ้าตัวเองก็ได้ออกมาประกาศแบบเสียงดังฟังชัดเลยว่าเขามีความต้องการที่จะอยู่กับยอดทีมจากเมอร์ซี่ไซด์ต่อไปในระยะยาว การได้อยู่กับสโมสรแห่งนี้มันมีความหมายกับตัวของผมเองเป็นอย่างมากเลยนะโกเมสกล่าว นี่คือทีมที่เปี่ยมไปด้วยวัฒนธรรมผมคิดว่าผู้คนจากภายนอกที่มองเข้ามาสู่ทีมของเราเองก็คงจะเห็นถึงเรื่องเหล่านั้นได้เหมือนกันว่าเราเป็นเช่นไรและเรามีอะไรกันบ้างที่นี่ นี่คือสโมสรที่ใครต่างก็อยากจะมาลงเล่นให้ด้วยกันทั้งนั้นการที่ผมได้อยู่กับสโมสรมายาวนานหลายปีมันช่วยให้ผมได้เติบโตขึ้นมาอย่างที่ควรจะเป็นและในอีกทางหนึ่งมันก็สอนให้ผมได้เรียนรู้ถึงความพิเศษของสโมสรแห่งนี้ด้วยนะ ผมมีโอกาสได้พูดคุยกับนักเตะหลายต่อหลายคนที่ย้ายออกจากทีมของเราไปและมันก็ตระหนักได้เลยว่าทีมนี้ยอดเยี่ยมขนาดไหนเพราะมันมีความแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงระหว่างคนที่ย้ายออกไปและคนที่ยังคงอยู่กับทีมของเรา ผมคิดว่าบางครั้งเมื่อเรานำสิ่งเหล่านั้นมาเปรียบเทียบกันมันก็มีส่วนช่วยเหลือคุณได้นะแต่ผมขอย้ำอีกครั้งถึงความรู้สึกของผมที่รู้สึกสำนึกบุญคุณที่ได้อยู่ที่นี่และผมก็จะเดินหน้ากับสโมสรต่อไปอีกนาน หลังจากฟังเรื่องราวเกี่ยวกับอนาคตของทางโจโกเมสกันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้เราขยับมาดูอีกหนึ่งปะกลังตัวกลางของเราแต่เป็นคนที่มีโอกาสจะย้ายออกจากทีมไปค่อนข้างสูงกันบ้าง นั่นก็คือในรายของทางนาธาเนียลฟิลิปปะกลังเจ้าเวหาที่ครั้งหนึ่งเขาก็เคยสร้างชื่อขึ้นมาเมื่อกลายมาเป็นแกนหลักสำคัญในแนวรับของลิเวอร์พูลย้อนกลับไปเมื่อฤดูกาล 2020 ถึง 2021 ในตอนนั้นกองหลังของเราได้รับบาดเจ็บยาวโดยพร้อมเพรียงกันไม่ว่าจะเป็นทางโจโกเมส โจเอลมาติฟและเวอร์กิลฟานไดทำให้ทางฟิลิปต้องขึ้นมาเป็นแกนหลักของทีมร่วมกับทางลีสวิลเลียม แต่หลังจากปีนั้นเป็นต้นมาตัวของทางฟิลิปเองก็แทบจะหายหน้าจากทีมของเราไปเลยและถูกปล่อยยืมตัวออกไปในหลายโอกาส จนกระทั่งในปีนี้เขาก็ถูกปล่อยยืมตัวไปลงเล่นกับทางกลาสโกว์เซลติกในช่วงครึ่งแรกของซีซั่นแต่ก็ไม่ได้รับโอกาสลงสนามมากนะจนกระทั่งเขาถูกปล่อยยืมตัวไปอีกครั้งไปอยู่กับทางคาร์ดิฟซิตี้ในช่วงครึ่งหลังของฤดูกาล อย่างไรก็ตามล่าสุดทางจอห์นแอชเตอร์เบิร์กโค้ชผู้รักษาประตูของทีมเราที่กำลังจะอำลาสโมสรตามหลังเยอร์เก้นคล็อปและทีมงานคนอื่นๆของเขาไปในช่วงซัมเมอร์นี้ก็ออกมาเปิดเผยถึงอนาคตของฟิลิปแล้วว่ามันอาจจะถึงเวลาที่ตัวของดาวเตะวัย 27 ปีรายนี้จะได้เลิกในการย้ายออกจากทีมของเราแบบการถาวร นายเป็นกองหลังที่ยอดเยี่ยมมากเลยนะขอให้นายโชคดีทุกอย่างสำหรับการย้ายทีมครั้งใหม่แอชเตอร์เบิร์กไปโพสต์ตอบฟิลิปในอินสตาแกรม ทั้งนี้ตัวของทางฟิลิปเองยังคงเหลือสัญญากับทีมของเราอีก 2 ปีด้วยกัน แล้วมันก็เป็นที่คาดหมายกันว่าทางลิเวอร์พูลก็พร้อมที่จะปล่อยตัวเขาแลกกับเงิน 10-15 ล้านปอนด์ที่จะนำเงินที่ได้จากค่าตัวเหล่านั้นกลับมาลงทุนในการซื้อนักเตะใหม่ต่อไปตามลำดับ มาฟังเรื่องราวของคนที่กำลังจะย้ายออกจากทีมของเราไปกันแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้เราขยับมาดูทางฝั่งของความเป็นไปได้ในการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่กันบ้าง ทั้งนี้ทางวลาดิเมียร์ ซามิเซอร์อดีตดาวเตะชื่อดังของทีมเราก็มาสะกิดสโมสรเลยว่าให้หันไปคว้าตัวทางฟลอเรียนเวิร์ดจอมทัพตัวเทพของทางห้างขายยาไบเออร์เลเวอร์คูเซนมาร่วมทีม หลังจากเขาเป็นแกนหลักสำคัญที่ช่วยทีมของทางชาบิอลองโซผงาดคว้าแชมป์บุนเดสลีกามาครองได้สำเร็จเป็นครั้งแรกในหน้าประวัติศาสตร์ของสโมสร พร้อมด้วยการทำสถิติไร้พ่ายตลอดทั้งฤดูกาลในเกมลีก ขณะเดียวกันผลงานส่วนตัวของเขาก็เรียกได้ว่าอยู่ในระดับเทพ เมื่อเขามีส่วนร่วมกับการทำประตูไปมากถึง 23 ครั้ง จากการลงสนาม 32 นัดในศึกบุนเดสลีกาฤดูกาลนี้ โดยแบ่งเป็นการยิงประตูเอง 11 ลูก และผ่านบอลให้เพื่อนร่วมทีมทำไปอีก 12 แอสซิสต์ด้วยกัน ซึ่งผลงานทั้งหลายทั้งมวลเหล่านี้ก็ช่วยให้เขาผงาดขึ้นมาคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีของบุนเดสลีกาในฤดูกาลนี้มาครองได้อีกด้วย นั่นจึงทำให้ทางสมิเซอร์มีความมั่นใจว่านี่แหละคือตัวเลือกที่เหมาะสมในการจะเข้ามายกระดับเกมรุกของทางลิเวอร์พูลให้กับทีมของเราได้ หากผมมีโอกาสจะผลักดันให้ลิเวอร์พูลเซ็นสัญญากับใครสักคนในช่วงซัมเมอร์นี้ มันก็คือทางฟลอเรียนเวิร์ดนี่แหละ สมิเซอร์กล่าว นี่คือนักเตะที่ทำให้ผมนึกถึงทางฟริเป้คูตินโญ่เลยนะ แฟนบอลของลิเวอร์พูลเองก็ชื่นชอบนักเตะในสไตล์นี้อยู่แล้ว โรแบร์โต เฟอร์เมโนก็เป็นอีกคนที่ได้รับความนิยมสูงมาก ดังนั้นถ้าหากผมเลือกได้ผมก็ขอเป็นเวิร์ดก็แล้วกัน อย่างไรก็ตามจากการที่เขาเป็นนักเตะคนสำคัญของทางเลเวอร์คูเซ่นและพวกเขาก็ได้ไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลหน้าด้วย ดังนั้นการจะพรากตัวเขามาจากถิ่นเบอารีนาก็อาจจะไม่ใช่เรื่องที่ง่ายมากนัก ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ มาดูอีกหนึ่งข่าวใหญ่ที่กลายมาเป็นพาดหัวข่าวของสื่อแทบทุกสำนักในประเทศฝรั่งเศสตอนเช้าวันนี้กันบ้าง นั่นก็คือเรื่องอนาคตของทางเลนี่โยโรปะกหลังดาวรุ่งอนาคตไกลจากทางตราหมาลิว หลังจากเขากลายมาเป็นเป้าหมายการเสริมทัพลำดับต้นๆสำหรับทีมลิเวอร์พูลของเราณเวลานี้ เมื่อทางไมเคิลเอ็ดเวิร์ด CEO ด้านฟุตบอล พร้อมด้วยอาร์เนอร์สล็อตเฮดโค้ชคนใหม่ ต่างก็เห็นพ้องต้องกันว่าการเสริมปะกหลังตัวกลางคนใหม่คือความสำคัญอันดับแรกของสโมสรในเวลานี้ นั่นก็เพื่อทดแทนการจากไปของโจเอลมาติปที่หมดสัญญากับทีม และล่าสุด สื่อหลายเจ้าในประเทศฝรั่งเศสก็ชี้เป้าตรงกันหมดแล้วว่า คนที่มีโอกาสจะเข้ามาทดแทนเขาก็คือทางโยโรนี้เอง ด้านเลอกิฟสำนักข่าวชื่อดังจากแดนน้ำหอมก็มีการทำข่าวเจาะพิเศษในประเด็นนี้ และมีการอ้างว่าตัวของทางโยโรเองนั้นได้เดินทางไปที่สนามซ้อมของสโมสร เพื่อบอกลาทีมงานทั้งหมดแล้วด้วย นอกจากนี้เขายังได้เตรียมเสื้อไปให้ทีมงานสตาฟโค้ชเพื่อแทนความขอบคุณของเขาที่คอยดูแลกันอย่างดีเสมอมา และนั่นก็เหมือนกับเป็นการให้ของขวัญชิ้นสุดท้ายเพื่อบอกลาแทนตัวเขาอีกด้วย ส่วนในเรื่องค่าตัวที่ตอนแรกมันเป็นกังวลใจกันว่าเราอาจจะถูกลิวโขกอย่างหนักแต่ทางเลอกิฟก็ได้ชี้ว่าที่จริงแล้วตัวของดาวเตะวัย 18 ปีนั้นเหลือสัญญากับสโมสรอีกแค่เพียงปีเดียวเท่านั้นทำให้ลิวถูกกดค่าตัวลงมาและพร้อมที่จะปล่อยตัวเขาด้วยสนนราคาเพียงแค่ 40 ล้านปอนด์ แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยและเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ